สจ.อยู่ฝั่งแดงนะครับ
สจ.ฝั่งแดงครับ
กรรมการจุดปล่อยบอกสจ.จะอยู่ฝั่งแดงนะครับ แล้วก็นายกอ้วนนะครับอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ สจ.นะครับอยู่ฝั่งแดงนะครับ
สจ
นายกอ้วนนะครับอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ
นายกอะไร
กรรมการจุดปล่อยโบก ทั้งคู่นะครับไปเข้าของให้ตรงฝั่งด้วยนะครับ
นายกอะไร หนึ่งสจอะไรสจออสสจออสใช่ป่ะ ออสโอเคสจออสเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็น้ำเงิน นายกอ้วน นายกอ้วน
สจ.นะครับอยู่ฝั่งแดงครับโบกไปเลยครับกรรมการจุดปล่อยครับ กรรมการจุดปล่อยโบกไปเลย
มาดูครับคุณผู้ชม
นั่นแหละครับสจ.นะครับใส่เสื้อชูชีพสี
ไปสนามไม่ได้ครับจอดำครับ น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ไปสนามนะเสียดายครับเสียดายมากครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
นายกอ้วนนะครับอยู่น้ำเงิน นายกอ้วนอยู่น้ำเงินนะครับ
ไปสนามไม่ได้แล้วครับ ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะ มาแล้วครับคุณผู้ชมนะคู่หยุดโลกครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตัดภาพให้ได้ครับ
นายกอ้วน
พรุ่งนี้ได้ชมนะฮะสำหรับท้ายสนามคู่นี้ครับ
นายกอ้วนไงครับ สจ เสียโจ้ครับ นายกอ้วนยังไงครับ
มาครับ
เสียจุ๊บ
สจ.
ยังไงเอ่ย
ออสนะครับอยู่ฝั่งแดงครับ นายกอ้วนนะฮะอยู่ฝั่งน้ำเงินครับ
ครับผม นายกอ้วนยังไงครับ
นี่ครับคู่หยุดโลกวันนี้ครับ
นายกอ้วนมีไว้เท่าไหร่ครับ อะไรนะครับ ไม่ดีเลย
มาดูครับ
ไม่อั้นโอเคไม่อั้นนะครับยังไงครับสจ.
ฝั่งแดงก็คือ สจ.ออสนะครับ
ไหวเปล่าครับ
น้ำเงินก็คือนายกอ้วนครับ มาดูครับแดงหรือน้ำเงินครับ
เส้นชัยพร้อมไหม วอลไหนวอลอยู่ไหน
คู่หยุดโลกครับคุณผู้ชมครับนี่คือคู่หยุดโลกวันนี้ครับ
นี่นะครับเป็นคู่พิเศษสำหรับวันนี้นะครับ
นายกอ้วนของจริงนี่
นายก อ้วนนะครับ
FC อ้วนเชียร์ทั้งคู่ครับ นี่คือคู่พิเศษนะครับ
อยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับแล้วก็สจ.ออสนะครับ อยู่ฝั่งแดงนะครับ ตอนนี้ทั้งคู่เข้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาดูครับสจ.นะครับกับนายกครับ
เส้นชัยครับ โก้
ดีเจบันทึกภาพไปด้วยนะ ระดับตำนานเลยนะคู่นี้ คู่พิเศษคู่พิเศษ มาดูครับคู่พิเศษนะครับกำลังออกมาไปแล้วครับคุณผู้ชมครับมาดูครับมาดูนะครับนี่คือคู่พิเศษครับไปแล้วครับ มาดูครับ นายกนำไปครับนายกนำไปครับ
น้ำเงินเข้านะครับ
น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปครับนายกอ้วนเข้าไปครับ
สุดยอดจริงๆเลยครับ
น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปครับ
เป็นว่านายกอ้วนนะครับน้ำเงินเข้าไปนะครับ
น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนายกอ้วนด้วยนะครับ แล้วก็
คุณผู้ชมนะผมขออนุญาตนะครับตัดการไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะครับ